สวัสดีครับ เพื่อนๆครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จ เรียกว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับ กุวัสตือ เพื่อนๆ ถ้าสาย อนุรักษ์นะครับ ก็จะเข้าใจนะครับว่าสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม สมเด็จเกศชัยโย สมเด็จกุวัดสตือ สมเด็จกุวัดคุณอินประมูลเนี่ย สมเด็จ5วัดเนี่ย ถ้าใครมีเนี่ยก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับเพื่อนๆ ถือว่าสุดยอดแห่งการเก็บสะสมแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีอีกหลายวัดนะครับที่ท่านนำไปบรรจุไว้ วัดฝั่งพระนครนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝั่งธนเนี่ยมีหลายวัดนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ มีสมเด็จพิมพ์แปลกๆนะครับเพื่อนๆ พิมพ์แจวเรือ พิมพ์เทศนาพิมพ์แหวกม่าน <coughs> พิมพ์พุทธฝักอย่างนี้นะครับเพื่อนๆที่เราไม่เคยเห็นเราก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีนะครับเพื่อนๆที่เราคิดว่าไม่มีนะครับอันที่จริงนะท่านสร้างไว้แล้วนะครับ องค์นี้ จึง เป็นพิมพ์ ที่ท่านซ้ำขึ้นแล้วก็เอาไปบรรจุไว้ในกูวัสตือนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเพื่อนๆสายพาณิชย์ เขาไม่มองเขาไม่เช่าหาเขาไม่รับ รู้ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีหรอกครับในสมุดสมเด็จหรือว่า ในทำเนียบสมเด็จองค์ครูเนี่ยไม่มีสมเด็จ ครูวัดสตือสมเด็จ ครูวัดกุอินทร์ประมูลเนี่ยไม่มีนะครับ หรือแม้กระทั่งสมเด็จที่ท่านสร้างแล้วก็ไปบรรจุไว้กุต่างๆเนี่ยก็ไม่มีไม่ปรากฏ เขามีเฉพาะแค่เกศชัยโยบางขุนพรหมแล้วก็วัดระฆังนะครับ ที่พวกเซียนเขาเล่นหากันก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเราก็บอกอยู่แล้วว่า ศึกษาตามตำนาน ที่ได้จารึกไว้ในตำรา องค์นี้พิเศษหน่อยนะครับเพื่อนๆเป็นหลัง <coughs> เห็นไหมครับหลังหวีเสนียดนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับเนี่ย เหมือนเรา ไม้ตอกนะครับไม้ไผ่เวลาเอามาทำเป็นตอกหรือเป็นแคร่เนี่ย กดวาง กดมวลสารไม้ตอกหรือว่าหวีเสนียดปาบอย่างนี้นะครับ แต่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหวีเสนียดนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเจาะนะครับ เพื่อนๆ เจาะแล้วก็พิสูจน์ด้วย น้ำขมิ้นนะครับเนี่ย <coughs> เพื่อนๆจึงเห็นเป็นเนี่ยเป็นสีขมิ้นติดอยู่นะครับเนี่ยเพื่อนๆเจาะเลยนะครับ แปลกนะครับองค์นี้ออกมาเหลืองไม่แดงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ย้ำอยู่เสมอว่า เราจะพิสูจน์พระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้นเนี่ยจะออกมาแดง หรือออกมาเหลืองก็ อยู่ที่องค์ความรู้เรามีนะครับเพื่อนๆยังไม่มีข้อกำหนด ยุติได้นะครับเพื่อนๆก็ ใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็ตรงที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้ คล้ายกับเป็นก้นหอยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงจะเห็นชัดนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่า เหมือน ริ้วจีวรที่สมเด็จท่านใส่นะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเป็นเศษจีวร ของเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ แต่ในความเป็นจริง พ่อใหญ่มหาได้ศึกษามาเนี่ยไม่น่าใช่ จีวรที่ท่านห่มนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาจีวร <coughs> ไปห่มพระพุทธรูปในพระอุโบสถนะครับ เมื่อจีวรเก่าคร่ำคร่า ท่านก็เอามาบดผสมลงเป็นมวลสาร นะครับ นี่ จะถูกกว่านะครับ ดังนั้นเจ้าพระคุณท่านไม่นำพระ จีวร สบงหรืออังสะที่ท่านใส่แล้วนี่ มาขยำบดเป็นมวลสาร ในองค์พระปฏิมาหรอครับ ไม่น่าใช่นะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจีวรที่ห่มพระพุทธรูปมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงเราจะเห็นนะครับ ก็ เพื่อนๆก็คงเคยอ่านประวัติการสร้างมาบ้างแล้วนะครับ หลายท่านเขาก็บอกว่า ไม่มีจริง หลายท่านก็บอกว่ามีจริง ก็ด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆเราศึกษาอย่างไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูว่า ท่านเป็นยังไงนะครับ องค์นี้นะครับ เพื่อนๆก็ ถ้ารับไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เรียกว่าชม เฉยๆแล้วก็แยกแยะนะครับ ด้วยสติปัญญาของเรานะครับ เอาแม่เหล็กแรงสูง มาดูว่าท่านจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะครับ เราใช้แม่เหล็กธรรมดาไม่ได้นะต้องแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองาม ดูอีกรอบนะครับให้ครบ3รอบนะครับ เราดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับโน้มเอียงมาพองามนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ มันสบายใจนะครับเพื่อนๆสบายใจในการเก็บสะสม ถูกต้องไหมครับเดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูง ดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ จริงเท็จประการใดเพื่อนๆก็ ใช้พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งกันและกันนะครับ องค์นี้เป็น องค์ กุวัสตือนะครับพ่อใหญ่มหานี่ย้ำให้กับเพื่อนๆอยู่เสมอว่า เราอย่าไปคิดว่ากุวัดอื่นไม่มีนะครับมีเฉพาะวัดระฆังกับบางขุนพรหม หลายท่านคิดอย่างนั้นนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาได้มานานแล้วนะครับก่อนไปเรียนที่อินเดียนะครับ องค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ แยกแยะวิเคราะห์ ประมวลเป็นของตัวเองนะครับ เรามาดูว่า เขาก็แปลกนะครับเนื้อกรุ วัสตือเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับดูหน้าพระพักเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำนี่เยอะเลยนะครับ <coughs> เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย เราเห็นเม็ดพระธาตุนี่ผุดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยข้าวน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเม็ดพระธาตุเม็ดแดงนะครับ เห็นไหมครับ เกศนี่จดที่ซุ้มระฆัง ดูพระพักนะครับเป็นเหมือนผลมะตูมนะครับ พระศอหรือลำคอนี่เป็นลำเลยนะครับเพื่อนๆเป็นลำเลยนะครับ งดงาม งดงามเกินคำบรรยายนะครับเพื่อนๆดูพระอุระหรือหน้าอกท่านนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูเม็ดพระธาตุสิครับเพื่อนๆที่เข่าท่านนะครับ แล้วก็ เนื้อลอยเลยนะครับมวลสารลอยเลยครับเพื่อนดูสิครับเนี่ย เห็นไหมครับ หาดูหาชมลำบากนะครับพระอย่างเงี้ย องค์นี้พ่อใหญ่มหาเช่ามาแพงพอสมควรนะครับเพื่อนในยุค เกือบ20 ปีที่แล้วนะครับ แพงพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเนื้อด้านในสิครับ กูวัดสตือคุณอินประมูลเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าสายพาณิชย์เขาไม่เช่าหาเขาไม่เล่นหา เพื่อนๆทราบใช่ไหมครับนั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะครับเขาไม่ เล่นหาเขาไม่เช่าหาแต่ว่าเรา สายสะสมนะครับเพื่อนๆนี่คือฐานหมอนรองสิงห์นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูความฉ่ำสิครับ เป็นไงครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ความฉ่ำนะครับสุดยอดเลยนะครับอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อนๆครับดูด้านหลังกันนะครับเนี่ย หลังหวีเสนียดนะครับ หรือหลัง เสี้ยนไม้นะครับพ่อใหญ่มหามักจะเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับ แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าหลังหวีเสนียดนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำมีหมดนะครับเม็ดพระธาตุ ดูร่องดูรอยขีดของแต่ละเส้นนี่เขาแบบเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่หลุมเป็นหลุมเลยนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงแล้วนะครับ เจาะหลุมลงไปนะครับนี่ ขมิ้นก็เหลืองนะครับ เม็ดแดงก็มีนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ งามเป็นธรรมชาติแล้วก็จุดที่พ่อใหญ่มหาบอกเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมครับ <coughs> คลาสสิกไหมครับเพื่อนๆ ใน Facebook นะครับมี เพื่อนๆในสมาชิกกลุ่มหลายคนที่เขามีเนื้อ มีไม่ถึง10คนนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูหรือเพื่อนๆท่านใดมีก็ เอามาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับหลายท่านบอกว่าเป็นเปลือกหอยนะครับเนี่ย มันเหมือนกับเปลือกหอยก้นหอยอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่พ่อใหญ่มหาดูแล้วมันเหมือนเป็น เส้นด้ายจีวรนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นเส้นด้ายจีวรก็ดังได้กล่าวมา จะต้องเป็นจีวรที่ห่อหุ้มพระประธานในพระอุโบสถนะครับ เมื่อแตกหักชำรุดก็เอามา ผสมลงเป็นมวลสาร หลายท่านก็บอกว่าเป็นจีวรเป็นสบงเป็นอังสะที่ท่าน สมเด็จท่านนุ่งห่ม ไม่น่าใช่นะครับเพื่อนๆเจ้าพระคุณสมเด็จท่านไม่ทำ เพราะว่าจะเอามาหล่อรูปขึ้นรูปเป็นองค์พุทธปฏิมาอันมีจีวรที่ตัวเองนุ่งห่มมันแบบ มันไม่ใช่วิสัยของพระอริยสงฆ์นะครับ ถูกต้องไหมครับดังนั้นน่าจะเป็น เศษริ้วจีวรที่ห่อหุ้มพระประธานนะครับ แต่ครูบาอาจารย์หลายท่านบอกว่าเป็นก้นหอยเป็นเปลือกหอยนะครับเนี่ย หลายท่านมีพระที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ หลายท่านเลยนะครับพ่อใหญ่มหาเจอใน กลุ่มนะครับกลุ่มใน Facebook นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มีหลายท่านนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาในสมเด็จวัดระฆังเนี่ยพ่อใหญ่มหามีองค์หนึ่งที่เป็น องค์แม่พิมพ์ที่หนึ่งองค์พิมพ์เสือดมนะครับที่เราเห็นที่เราตั้งฉายาท่านว่าองค์เสือดมแม่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับ พ่อใหญ่มหามีองค์นั่นแหละครับที่มีเศษคล้ายๆกับเศษเนี่ยเศษก้นหอยอย่างเงี้ยมีอยู่ นี่แหละครับแล้วองค์ที่สองก็องค์นี้แหละครับ มีลักษณะนี้มีสององค์นะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหา ดูนะครับ พ่อใหญ่มหาคิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ จะต้องมีนะครับจะต้องมีสักท่านหนึ่งที่มีสมเด็จวัดระฆัง ที่ส่องแล้วเจอลักษณะเนื้ออย่างนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเจอแล้วครับแท้ 100% พูดคำเดียวท่านไม่พูดเยอะนะครับ 100% ท่านบอกเลยท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ ถ้าเชื่อเชื่อเพราะอะไรนะครับ ถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะอะไรเราก็แยกแยะของเรานะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย แล้วก็ ดูนะครับ เพื่อนๆดู อีกมุมด้านนี้นะครับเป็นไงครับ สวยงามนี่คือด้านข้างนะครับ เนื้อนี่ก็เนื้อนี่ฉ่ำไปด้วย น้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆดูแล้ว แล้วก็มาดู ขอบข้างมุมด้านบนด้วยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆขอบข้างมุมด้านบนเนี่ยดูสิครับ มีทั้งเม็ดพระธาตุผงพุทธคุณเส้นพุทธคุณก็มีครบนะครับองค์เนี้ย เดี๋ยวเรามาดู ขอบข้างด้านล่างกันนะครับ มาดูขอบข้างด้านล่างกันเนี่ยเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เนื้อนี่ฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับเนี่ยฉ่ำเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย งดงามจริงๆนะครับ งดงาม ไร้ถึงที่ตินะครับเนี่ย งดงาม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับถือว่าเรามาศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จกูวัดสตือ คุณอินประมูลเกชโยบางขุนพรหมวัดระฆัง หรือจะเป็นกุต่างๆก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ของเรานะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ